แล้วเราจะเดินทางไปข้างหน้า โดยไม่ต้องก้าวออกจากที่ใดเลยครับ เมื่อคุณฟังคลื่นของอดีตได้อย่างสงบ จิตของคุณจะเริ่มไวต่อการสั่นของสิ่งที่ยังไม่เกิด สิ่งที่ยังไม่เป็นจริงแต่คุณกลับรู้ ทั้งที่ยังไม่มีใครบอก ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเหตุผล และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะฟังต่อจากนี้ บทที่ 2 คลื่นแห่งอนาคต การรู้ก่อนรู้ มีบางครั้งที่คุณพูดเล่นๆแล้วมันเกิดขึ้น มีบางครั้งที่คุณฝันถึงบางคนแล้วเขาทักมาจริงๆ มีบางครั้งที่ใจคุณกระตุกแล้วบางอย่างก็เปลี่ยนไปทันที คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่จิตของคุณกำลังซิงค์เข้ากับคลื่นที่กำลังจะเกิด อนาคตไม่ใช่สิ่งลึกลับถ้าคุณฟังคลื่นได้ดีพอ คลื่นแห่งอนาคตไม่ส่งเสียง แต่มันปล่อยจังหวะออกมา และจิตที่ไวพอจะรู้สึกถึงมันก่อนตาเห็น นั่นคือเหตุผลที่บางคนมีลางสังหรณ์แม่นยิ่งกว่าข่าว บางคนรู้สึกว่าใช่ก่อนเหตุการณ์จะเริ่ม บางคนวาดอนาคตออกมาได้ก่อนโลกจะตามทัน นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่มันคือการฟังแนวโน้มของคลื่น เช่นเดียวกับทะเลก่อนพายุ หรือหมาที่เห่าก่อนแผ่นดินไหว จิตของคุณก็สัมผัสแรงสั่นที่ยังไม่เกิด ได้ ถ้าเปิดรับพอและหยุดวิเคราะห์ชั่วครู่ อนาคตมักมาก่อน ด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ใจหวิว คำพูดแปลกๆที่หลุดออกมา ความฝันซ้ำๆที่เหมือนจะบอกบางอย่าง หรือการอยากทำอะไรทันที โดยไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้คือเสียงลับของอนาคต ที่ไม่ได้ดังแต่อยู่ในคลื่นระดับที่จิตจับได้ ฟังอนาคตเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อควบคุม จิตที่ฟังอนาคตได้ไม่ใช่จิตที่รู้ทุกเรื่อง แต่คือจิตที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงก่อนมันเกิด และเมื่อนั้น คุณจะเคลื่อนอย่างนุ่มนวล ไม่ฝืนไม่ช้า ไม่ตื่นตูม แต่พร้อมอยู่เสมอ ฝึกฟังอนาคตแบบง่ายที่สุด 1. ทุกเช้าให้ฟังความรู้สึกแรกของวันโดยไม่แปล 2. ทุกครั้งที่รู้สึกไม่ปกติให้สังเกตแต่อย่ารีบลบ 3. เขียนความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผลทุกวันทิ้งไว้แล้วกลับมาอ่านอีกครั้ง บางครั้งคุณจะพบว่าจิตของคุณเล่าเรื่องอนาคต มาตลอด แค่คุณยังไม่ฟังมันจนสุดเท่านั้นเอง ในบทถัดไป เราจะก้าวข้ามอดีต ผ่านอนาคต และหยุดอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เพราะปัจจุบัน ไม่ใช่จุดขั้นกลาง แต่มันคือคลื่นเดียวที่กระพริบอยู่ตลอดเวลา และทุกคลื่นในอดีต อนาคต ต่างไหลผ่านตรงนี้เสมอ ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังเสียงของตอนนี้อย่างเต็มที่ เสียงที่ไม่ใช่อดีต หรือคำทำนาย